แท้แล้วเย้โอ้โหแบบ ไม่น่าเชื่อเลย สวัสดีครับ Beeyond Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่รอคอยหลังจากที่เปิดช่องมา น่าจะเกือบ 3 ปีได้แล้วสำหรับช่องนี้นะครับ แนะนำตัวหน่อย นี่น้องบูเก้นะครับ ลูกสาวผมเอง สวัสดีคนดูลูก
สวัสดีค่ะ
แต่ก่อนนี้เวลาตอนพ่อทำช่องอ่ะ พ่อจะเข้าบ้านดึกใช่ป่ะ บูเก้จะพูดว่าไง
ทำไมพ่อเข้าบ้านดึก
<laughs> ทำไมพ่อเข้าบ้านดึกจัง ก็จะเจอคำถามแนวเนี้ยตลอดนะ แต่ก็อธิบายว่าเราทำอะไรอยู่ แต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้ผลลัพธ์ไงใช่ป่ะ เรายังทำแบบ ทำด้วย passion เราอะทำด้วยความที่เราอยากทำอยู่ แต่เราก็รู้แล้วว่า ปลายทางเราอะ เราจะได้ผลลัพธ์อะไร ถ้าเราตั้งใจ แล้วก็สิ่งที่เรามอบให้เนี่ย มันมีคุณค่าต่อสังคมต่อโลกใบนี้ผมเชื่อว่าวันหนึ่งมันจะมีผลลัพธ์ ผมเชื่อแบบนั้น แต่ณตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีผลลัพธ์ อย่างที่ผมบอกทุกคนอยู่เสมอว่า เมื่อวันใดที่มีผลลัพธ์แล้วอ่ะ เมื่อนั้นแหละคนรอบตัวหรือว่าคนที่อาจจะยังสงสัยยังไม่เข้าใจอย่างเงี้ยก็จะเข้าใจเรานะครับ และวันนี้ก็ เป็นวันที่ รอคอยใช่ไหม
อืม
อะไร นี่ ดีใจดีใจหน่อยเร็ว
เอ๊ะ
ดีใจหน่อย
<laughs>
<laughs> วันนี้เป็นวันที่รอคอยนะครับ โล่ YouTube อันนี้โล่เงินก็ได้เดินทางมาถึงช่อง Beeyond Channel เรียบร้อยแล้ว วันนี้ เราจะมารีวิวโล่เงินกันนะครับ อันนี้แกะไปพร้อมๆกันเลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นวันที่รอคอยของพวกเรา นะ
อืม
ดีใจไหมดีใจดีใจขนาดไหน
มาก
เต็ม10เต็ม10คะแนนดีใจขนาดไหน
100คะแนนเต็ม
<laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า มา แกะกันเลย ปืดปืดอุ้ยระวังมือพ่ออ่ะระวังระวังโอเคจริงๆอ่ะโล่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่ว่าเราจะรอมาถ่ายคลิปด้วยกันนะ แล้วก็เปิดไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะครับอ่ะเปิดเลยแท้แล้วอ่ะยังไม่เจอยังไม่เจอยังไม่เจอ เปิดสิ ข้างในคือโล่เงินเย้ เห็นไหมเห็นไหมกล้องเห็นไหมนี่นี่อย่างนี้เห็นเห็น นี่ โล่เงินเห็นไหมครับ Beeyond Channel ชัดเจนถูกต้อง เย้ <laughs> ไหนตบมือหน่อยลูกตบมือหน่อยแล้ว <laughs> ก็โอ้โห มันก็เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนะครับ ที่ผมก็ไม่คิดหรอกนะว่าผมจะมีวันเนี้ยว่าจะมีวันได้โล่เงิน YouTube ที่ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นคนอื่นได้ใช่ไหมลูก นะส่วนใหญ่แล้วหนูดูช่องอื่นเนี่ยเขาจะมีแบบ โล่เงินใช่ไหมมาโชว์กันใช่ป่ะแล้ววันนี้ เป็นวันที่เรามีโล่เงินแล้ว ใช่ไหมโอ้โหแบบ ไม่น่าเชื่อเลยนะพูดอีกก็ไม่น่าเชื่อ แต่ว่า ก็ยังไม่จบเท่านี้นะสำหรับโล่เงินนะครับ เป้าหมายของผมต่อไปแน่นอนแหละ ก็อยากจะได้โล่ทองใช่ไหมลูกแต่ว่าหนทางแม้ว่าจะอีกยาวไกลนะ แต่ผมก็จะฝันแล้วก็ไปให้ถึงให้ได้ก็ขอบคุณอีกทีสำหรับผู้ติดตามทุกคนนะครับที่ติดตาม Beeyond Channel ขอบคุณครอบครัว นะขอบคุณลูกสาวนะขอบคุณภรรยาขอบคุณทุกคนนะครับที่ เข้าใจในสิ่งที่ผมทำสำหรับใครที่กำลังลงมือทำอยู่นะครับแล้วก็ อย่างที่ผมพูดไว้เสมอว่าตอนนี้ไม่แปลกหรอกที่อาจจะคนรอบตัวหรือว่าใครก็ตามยังไม่เข้าใจเราแต่ว่าถ้าเราลงมือทำไปเรื่อยๆแล้วพัฒนาไป อย่างเสมอในระหว่างทางนะครับ ผมว่าเป้าหมายปลายทางอ่ะ มันก็จะขยับเข้าไปเรื่อยๆแหละใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไม่ลงมือทำไม่ตั้งเป้าหมายไม่ทำอะไรเลย ก็ไม่มีวันที่จะถึงเส้นชัยแน่นอนนะครับขอบคุณคนดูหน่อยลูก
ขอบคุณค่ะ
พูดดังๆหน่อยเร็ว
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวโล่เงินเนี่ยต่อไปทุกคลิปนะก็จะมีโล่เงินอยู่ใน background ด้านหลังผมแล้วนะครับแล้วก็ผมก็สัญญาว่าจะทำต่อไปแล้วก็จะพัฒนาช่องไปเรื่อยๆไม่หยุดขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ เย้ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยแล้วบ๊ายบายเย้ ปืด Beeyond Channel